สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและท่านสมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะ สำหรับหาเพื่อนคุยภายในวันนี้พวกเราก็จะมาทำการพูดถึงหนังที่เป็นกระแสบนโลกโซเชียลเป็นอันดับหนึ่งมาแรงมากเลยนะครับ เนื่องจากที่ว่ามันเป็นหนังฟอร์มยักษ์เรื่องเดียวที่เข้าฉายในช่วงต้นเดือน อย่างหนังภาคที่ 4 ของเทพเจ้าสายฟ้าอย่าง Thor Love and Thunder หรือชื่อไทยที่พวกเราไม่สามารถอ่านแบบปกติได้ต้องเล่นมุกมุกหนึ่งมาเสมอก็คือ Thor ด้วยรักและอัศนี วัตสัน เนื้อหาภายในคลิปนี้ก็จะมีการเปิดเผยเรื่องราวบางส่วนจากหนัง Thor Love and Thunder ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าไม่ต้องการที่จะรู้เนื้อหาภายในเรื่องและถูกสปอยก็สามารถกดปุ่มปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ เนื่องจากที่ว่าภายในคลิปนี้เราจะเป็นการพูดคุยไปสำหรับคนที่ดูมาแล้ว ถึงจุดที่ทั้งชอบและไม่ชอบในหนังเรื่องนี้กัน อย่างไรก็ตามเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำซึ่งนั่นก็คือผมเท่านั้น หนังจะออกมาเป็นอย่างไรผมไม่ใช่คนตัดสิน เพราะคนที่สามารถตัดสินได้ก็คือพวกคุณที่ต้องลองไปดูด้วยตัวเอง ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอเท้าความไปถึงความรู้สึกที่ผมมีต่อหนังของ Marvel ในช่วงพักหลังๆนะนับตั้งแต่ Spider-Man No Way Home รวมไปถึง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่หนังทั้งสองเรื่องมันก็ได้รับการโปรโมทอย่างหนักเลยว่ามันจะเป็นหนังที่มีประเด็นเกี่ยวกับ Multiverse ก็เลยทำให้ไม่แปลกที่ว่ามันจะทำให้คนคาดหวังกับหนังทั้งสองเรื่องมากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันคือหนังเกี่ยวกับ Multiverse ครั้งแรกของ Marvel บนจอภาพยนตร์ แต่พอหนังเข้าฉายจริงแล้วก็มีหลายคนเหมือนกันที่รู้สึกผิดหวังกับหนังทั้งสองเรื่อง อย่าง Spider-Man No Way Home เองก็เป็นหนังไตรภาคที่ขาย service ล้วนๆ เนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลย ส่วน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่ได้รับการเปรยออกมาว่ามันจะเป็นความยุ่งเหยิงที่หมอแปลกของเราต้องรับมือกับภัยระดับ Multiverse แต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันกลับกลายเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวานด้าตามหาลูกของนางแทนแต่ไม่ใช่ว่าหนังเรื่องนี้มันจะไม่สนุกนะสำหรับผมแล้วมันเป็นหนังที่มีการเล่าเรื่องน่าลุ้นและก็น่าติดตามมาก ติดอยู่เพียงแค่อย่างเดียว คือการที่มันใช้ชื่อภาคกับเนื้อหาไม่ตรงปกกันเลย ก็เขาเล่นตั้งชื่อภาคว่า Multiverse มหาภัยคนก็ต้องคิดว่าในเรื่องอ่ะมันจะเป็นความพินาศของ Multiverse อะไรทำนองนี้ใช่ไหมแต่พอไปดูเข้าจริงแล้วนี่ก็เอ้า นี่มันWandaVisionซีซั่น2นี่หว่า จากความไม่ตรงปกและก็ความผิดหวังที่เกิดจากหนังเกี่ยวกับ Multiverse 2 เรื่องติด มันก็เลยทำให้หนังเรื่องถัดมาจาก 2 เรื่องก่อนอย่าง Thor Love and Thunder เป็นที่จับตามองของแฟนๆเป็นอย่างมาก ว่าหนังภาคที่ 4 ของเทพเจ้าสายฟ้าเรื่องนี้มันจะมีชะตากรรมแบบเดียวกับหนัง 2 เรื่องก่อนหรือเปล่าสำหรับหนังที่มีองค์ประกอบดีแต่ดันโฟกัสเล่าเรื่องผิดจุดไปนิดนึงส่งผลให้กลายเป็นหนังที่ออกมาครึ่งๆกลางๆ หากเราว่ากันตามไทม์ไลน์การออกฉายแล้วหนังภาคนี้ก็จะเป็นหนังลำดับที่ 4 ของแฟรนไชส์ทอเทพเจ้าสายฟ้า แต่ว่าจะนับเป็นหนังภาคที่ 2 สำหรับการเปลี่ยนแปลง mood and tone การเล่าเรื่องที่เปลี่ยนจากเทพเจ้าหน้าโหดเคร่งขรึมเรื่องราวเกี่ยวกับจักรๆวงศ์ๆการมาเป็นหนังสายปั่นสายฮาขายขำแบบเต็มตัว ด้วยการที่ว่า Thor Love and Thunder ใช้ผู้กำกับคนเดิมจาก Thor Ragnarok อย่างคุณไทก้าไวติติ หรือเจ้าของบทบาทที่รับเสียงพากย์เป็นไอ้เจ้าคอกมนุษย์หินนั่นแหละ จึงทำให้สไตล์การเล่าเรื่องและก็ mood and tone ภายในภาคนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Thor Ragnarok ในภาคก่อนเลย อย่างการที่เป็นหนังแนว Superhero ที่มีเนื้อหาจริงจังดราม่าแต่ในขณะเดียวกันก็มีจังหวะการปล่อยมุกการขายขำแล้วก็โบ๊ะบะอยู่ตลอดเวลา หากใคร enjoy กับเนื้อหาหนังที่มีความจริงจังดราม่าแต่ในขณะเดียวกันก็มีความ feel good เหมือนกับ Thor Ragnarok ในภาคก่อน เพื่อนๆเองก็น่าจะชอบแล้วก็ enjoy กับหนังภาคนี้ได้ไม่ยาก เพราะเนื้อหาที่มีความตลกเฮฮาแต่ในขณะเดียวกันก็มีสไตล์การเล่าเรื่องที่ไม่ซับซ้อน จึงทำให้เนื้อเรื่องมันดูง่ายย่อยง่ายไม่ค่อยมีความซับซ้อนอะไรนะครับ เป็นหนังครอบครัวที่เหมาะแก่การดูเพื่อเป็นการผ่อนคลายหรือใช้เวลากับคนที่เรารักอะนะ สำหรับเหตุผลที่ผมบอกว่ามันเป็นหนังที่เหมาะกับการที่เราจะใช้เวลากับคนที่เรารักหรือครอบครัวของเรา นอกจากความ feel good ย่อยง่ายแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้กับคนที่เรารักก็เป็นเพราะว่า แกนหลักของเรื่องที่ทางผู้กำกับเขาอาจจะต้องการนะครับผมในจุดนี้ผมตีความออกมาเอง อย่างการที่ว่าความรักมีหลากหลายรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม การได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักและเห็นพวกเขามีความสุข มันก็คือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะทั้งตัวเอกอย่างทอและวายร้ายอย่างกอที่ชื่อก็ละม้ายคล้ายคลึงกัน อีกหนึ่งจุดร่วมที่นอกจากชื่อที่แทบจะออกเสียงเหมือนกันแล้วก็คือการที่ว่าเป้าหมายของพวกเขาก็เกิดขึ้นมาจากความรักที่มีต่อใครสักคน อย่างทอหลังจากที่หัวใจรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเดียวดายและว่างเปล่ามายาวนาน เขาก็ได้รู้ว่าการมีชีวิตอยู่โดยการไร้ซึ่งเป้าหมายมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่า ถึงแม้ตอนอยู่กับเจนมันอาจจะมีบางโมเมนต์ที่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกไม่เข้าใจกันและทำให้ทอเองก็รู้สึกช้ำใจ แต่สำหรับทอแล้วความช้ำใจดังกล่าว มันก็เป็นความช้ำใจที่มีคุณค่ามากกว่าการใช้ชีวิตอยู่ไปแบบวันๆโดยที่ไร้ซึ่งเป้าหมาย ทางด้านกอของเรานี่ก็โคตรจะชัดเจนเลย เป้าหมายของเขาคือการยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าจะต้องโดนคำสาปที่ทำให้ชีวิตของเขาอยู่ได้ไม่ยืนยาว แต่หากว่ามันเป็นหนทางที่ทำให้เขาสามารถนำเอาลูกสาวที่เขารักกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง เขาเองก็ยอม และอย่างที่เราได้เห็นกันในตอนสุดท้ายว่าทั้งทอและกอ ก็ได้เลือกใช้จังหวะสุดท้ายในการเลือกที่จะอยู่กับคนที่พวกเขารักแทนที่จะมาฆ่าฟันกันเอง ผมมองว่าใจความหลักของภาคนี้มันคือสิ่งที่สวยงามมากเลยนะเกี่ยวกับนิยามของคำว่าความรัก ที่มันก็ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ความรักของพ่อแม่ ความรักของคู่รัก หรือความรักของหนุ่มสาว เพราะไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดสุดท้ายแล้วมันก็จะมีคุณค่าในตัวของมันเอง น่าเสียดายที่การเล่าเรื่องของหนังภาคนี้มันเล่าเรื่องออกมาเป็นเส้นตรงเกินไปหน่อย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าผมคือแค่ดู trailer 2ตัวของทอภาคนี้ก็พอเดาเนื้อเรื่องได้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แถมการเล่าเรื่องในช่วงต้นแล้วก็ช่วงกลางก็ค่อนข้างทำออกมาได้ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นหรือน่าติดตามเท่าที่ควร มันออกจะค่อนข้างเป็นสูตรสำเร็จเนิบๆเอื่อยๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เราได้ลุ้นกันเลย สำหรับผมจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกเลยก็คือในช่วงตอนที่ทอเดินทางไปบวกกับกอที่มิติเงาหลังจากที่เขาเริ่มสู้กันในช่วงนั้นผมก็เริ่มมีความรู้สึกว่าหนังมันเริ่มมีความน่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามมันก็มีหลายจุดเหมือนกันนะที่ผมรู้สึกว่าตัวหนังค่อนข้างที่จะรีบเล่าประเด็นต่างๆเหล่านี้มากจนเกินไป ก็เลยทำให้อารมณ์ร่วมกับคนดูหรือการบิ้วอารมณ์มันทำออกมาได้ไม่ค่อยสุดนัก ถ้าเกิดว่าจะให้ยกตัวอย่างเลยก็คือเหตุผลที่เจนของเราได้รับพลังของทอมา มันก็เล่าแบบมาไวไปไว คือถ้าเกิดว่าใครตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจดูนี่คืออาจจะพลาดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันมาไวไปไวมาก ต่อมาเลยก็คือดาบเนโคซอสและก็มิติเงาคืออะไรกัน ในจุดนี้ตัวหนังเองก็ไม่ได้โฟกัสไปเลย เพียงแค่บอกให้เรารู้ว่าเนโครซอสมันเป็นดาบที่สามารถฆ่าเทพได้นะเว้ย มันเป็นดาบที่มีความสามารถเกี่ยวกับเงาด้วย นอกจากนั้นแล้วมันก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรออกมาให้เราได้รับรู้เพิ่มเติมเลย โมเมนต์ความน่าเกรงขามของกอที่ได้ออกล่าสังหารทวยเทพเองก็ไม่ได้มีการโชว์อะไรเลยให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันน่ากลัว หนังเองก็ไม่ได้มีการโชว์โมเมนต์โหดๆหรืออะไรที่น่าจดจำของกอในฐานะที่เป็นผู้สังหารเทพเลย ทางด้านบทบาทของเทพตำนานอื่นๆที่ได้ปรากฏตัวในภาคนี้เช่นพวกซุสและก็สภาของเทพความรู้สึกส่วนตัวแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับโมเมนต์ของกลุ่มอิลูมินาติใน Doctor Strange ยังไงไม่รู้เลยนะที่แบบเขาเอามาเพื่อที่จะมาโชว์เฉยๆคือถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับโมเมนต์เทพอียิปต์ของซีรีส์ Moon Knight ผมรู้สึกว่าทางฝั่งการบริบทของทวยเทพซีรีส์ Moon Knight ทำออกมาได้น่าสนใจกว่าเยอะเลยแต่ว่าเราก็เอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าเรื่องหนึ่งมันเป็นหนังที่มีเวลาจำกัดเพียงแค่2ชั่วโมงกับอีกเรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์ตอนยาว6ตอนนะมันก็อาจจะไม่แฟร์เท่าไหร่สำหรับทางฝั่งของหนัง2ชั่วโมงที่มีระยะเวลาจำกัด และสิ่งสุดท้ายที่ผมไม่เข้าใจเลยก็คือ กอมันจับเด็กไปทำไมวะ ก็คือเข้าใจแหละว่าแรกเริ่มอ่ะกอมันจับพวกเด็กๆมาเพื่อที่จะล่อทอแล้วก็ชิง Stormbreaker มาใช่ไหมแต่คือไม่เข้าใจตรงที่ว่าหลังจากที่มันได้ Stormbreaker มาแล้วอ่ะมันจะเอาพวกเด็กๆตามไปด้วยทำไมนี่แหละคือไม่เข้าใจตรงนี้นอกจากเป็นภาระไม่พอในตอนท้ายแม่งมาเป็นปัญหาด้วยไงผมก็เลยไม่เข้าใจว่าหลังจากได้ Stormbreaker มาแล้วทำไมกอมันไม่ปล่อยเด็กๆไว้เลยก็ได้ไหมล่ะ ซึ่งหากจะถามเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเด็กๆถึงมีบทในตอนสุดท้ายได้ให้ผมเดานะคือทางคุณไทก้าเขาคงต้องการที่จะหา moment ใส่บทบาทให้กับเหล่าบรรดา cameo ลูกๆของตัวเขาและก็นักแสดงเข้าไปในเรื่องด้วยนอกจากนี้แล้วผมก็ <laughs> คิดหาเหตุผลหรือข้ออ้างอื่นไม่ออกแล้วว่ามันจะใส่บทพวกนี้เข้ามาทำไม เอาล่ะถึงแม้ว่าการเล่าเรื่องในหลายจุดมันอาจจะมีบางประเด็นที่น่าหงุดหงิดและก็ขัดใจแบบแปลกๆแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่มีอะไรที่ชื่นชอบในหนังเรื่องนี้เลย อย่างแรกที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้เลยก็คือลุคของกอ The God Butcher ที่แม้ว่าบทอาจจะไม่ได้ส่งให้เขาดูเป็นนักสังหารเทพเท่าไหร่แต่การแสดงและก็บุคลิกท่าทางภาษากายที่คริสเตียนเบลของเราได้สื่อออกมามันดูมีความน่าเกรงขามและก็รู้สึกไม่น่าไว้ใจแบบบอกไม่ถูกส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาของตัวละครที่มันไม่ตรงปกกับใน comic ในจุดนี้ผมไม่ถืออะไรนะเพราะว่าผมเป็นหนึ่งในคนที่โอเคกับ character design ของ Gorr the God Butcher ในเวอร์ชัน MCU แล้วเพราะพอมันนึกภาพคริสเตียนเบลของเราเป็นตัวละครที่ไม่มีจมูกแล้วก็มีหูเหมือนกับเอเลี่ยนแบบใน comic นะครับมันก็รู้สึกแปลกๆแบบบอกไม่ถูกแทนที่มันจะน่ากลัวบางครั้งมันน่าขำมากกว่า โดยทางทีมงานให้เหตุผลเอาไว้ว่าเหตุผลที่รูปร่างหน้าตาของกอต่างกับในเวอร์ชัน comic ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดว่าเป็นโวลเดอมอร์แต่ถึงแม้ว่าจะหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดว่ามันเป็นโวลเดอมอร์แล้วก็ตามแต่ว่าลุคนี้ของกอมันก็ยังโคตรเหมือนเครโทสอยู่ดีนะครับทั้งบริบทและก็รูปร่างนะ สิ่งต่อมาที่ผมชื่นชอบเลยก็คือการตีความทวยเทพ คือถึงแม้ว่าในหนังมันอาจจะไม่ได้เจาะลึกไปถึงเหตุผลที่ทำให้กอของเราเกลียดชังทวยเทพมากเท่าไหร่ แต่เพียงแค่เราได้เห็นการแสดงออกจากซุสซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ได้รับการเคารพนับถือกันมากที่สุดนะครับ และทอของเราเองก็เคยมองเขาเป็นไอดอล มันก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นเทพมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าหมั่นไส้และก็สมควรตายจริงๆผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตแหละที่บางครั้งสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกว่าก็มักจะมองข้ามปัญหาของสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่าตนเอง ความโอหังความจองหองของซุสนี่แหละจึงเป็นการแสดงออกได้อย่างดีเลยถึงบริบททวยเทพที่ภายในหนังต้องการจะสื่อออกมา ส่วนแพะ2ตัวที่ชื่อมันเรียกยากๆหน่อยในตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมันถึงต้องมีโปสเตอร์เป็นของตัวเองด้วย แต่ว่าพอไปดูเท่านั้นแหละก็เลยเข้าใจว่ามีบทอยู่กับทีมราวกับเป็นอีกหนึ่งตัวหลักประจำเรื่องเลย <laughs> แย่งซีนเก่งมาก และส่วนสุดท้ายที่ผมชื่นชอบเลยก็คือความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าของทอ สตอร์มเบเกอร์และโยเนีย คือ moment อะไรพวกนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ มันน่ารักดี <laughs> กับการที่เราได้รู้ว่า Stormbreaker เองก็มีหัวใจเหมือนกัน โดยรวมแล้วสำหรับความรู้สึกที่ผมมีให้กับหนัง Thor Love and Thunder มันเองก็เป็นหนัง feel good ที่สามารถดูได้แบบเพลินๆ เหมาะกับการมาดูกับคนรักและครอบครัว แม้ว่าผมอาจจะไปดูคนเดียวก็ตาม เพราะภาคนี้นอกจากธีมหนัง Superhero ที่มีความ comedy แล้ว มันก็ยังแฝงไปด้วยกลิ่นอายของหนังแบบโรแมนติกหนังรักด้วยอะนะ ถ้าจะให้พูดตรงๆ แต่หากถามว่ามันเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมถึงขนาดที่ว่าดีที่สุดของเฟส 4เลยไหม ตอบยาก เพราะถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงปกแต่ว่าผมชอบสไตล์การเล่าแล้วก็โทนหนังของ Doctor Strange in the Multiverse of Wonder มากกว่านะ ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่าวัดกันเพียงแค่ทอ4ภาคอะผมชอบภาคของ Ragnarok หรือภาคที่ 3 ที่สุดแล้ว เพราะว่าภาคนั้นน่ะมันเป็นภาคที่เราได้เห็นถึงพัฒนาการตัวละครของทอได้อย่างชัดเจนแล้วก็โดดเด่นมากที่สุด ภาคนี้ผมมองว่า character แล้วก็พัฒนาการของทอค่อนข้างที่จะอยู่กับที่แล้วก็เหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง พอดูจบแล้วมันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ทอของเราจะได้พักแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่แล้ว พักเถอะตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเทพสายฟ้าหรือเทพแห่งความตายใครอยู่ด้วยรักใครเป็นห่วงใครแม่งตายหมด เนื่องจากตามสไตล์ของหนังมาเวลทอในภาคนี้ก็ได้มีการทิ้งปมอะไรบางอย่างเพื่อสานต่อเรื่องราวในอนาคตในหนังเรื่องต่อๆไปของพวกเขาเช่นเดิม อย่างแรกเลยก็คือฉากจบที่เปรียบเสมือนกับการ move on ของทอ หลังจากที่มีชีวิตอยู่มายืนยาวนับพันปีในท้ายที่สุดแล้วทอก็ตระหนักได้ว่าการมีชีวิตอยู่โดยมีใครสักคนให้เป็นที่รักนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายที่สุดแล้ว ทอที่ได้สูญเสียเจนฟอสเตอร์คนรักของเขาไปและกอที่ได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อชุบชีวิตลูกสาวที่เขารัก การที่ทอได้มากลายเป็นผู้ปกครองของลูกสาวกอนะครับที่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใช่เพียงแค่เด็กธรรมดา ต่อจากนี้ไปบทบาทในอนาคตของทอก็อาจจะมุ่งเน้นไปที่การที่เขากลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเป็นเส้นทางที่แปลกใหม่สำหรับทอที่มีชีวิตอยู่มานับพันๆปีเขาเองก็ยังไม่เคยได้ลิ้มลองรสชาติของการเป็นพ่อคนเลยนับได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในบททดสอบที่สำคัญในชีวิตของเขากับการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้ออกมากลายเป็นคนดีเลยก็ว่าได้ และในอนาคตก็ไม่แน่ว่าน้องอาจจะได้กลายเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเทพเจ้าสายฟ้าแทนโอดินสันก็เป็นได้ แต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็ต้องรอให้น้องโตกว่านี้ก่อนนะครับผมซึ่งก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลย โดยใน comic Eternity ที่เป็นตัวตนของจักรวาลก็ได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เป็นลูกของเขาออกมามากมาย ส่วนใหญ่แล้วลูกๆที่เกิดขึ้นมาจาก Eternity ก็มักจะเกิดขึ้นมาจากการแบ่งปันร่างกายหรือ aspect ตัวตนส่วนหนึ่งของ Eternity ออกมา และมันก็มีความเป็นไปได้ว่าลูกสาวของกอก็อาจจะเป็นกรณีแบบเดียวกับเหล่าบรรดาลูกๆของ Eternity ใน comic ก็ได้ ที่ตัวตนของพวกเขาก็อาจจะมีการเชื่อมต่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของจักรวาลในจุดนี้เราเองก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ส่วนต่อมาเลยก็คือปริศนาเกี่ยวกับ End Credit ทั้ง2ตัว ตัวแรกเลยก็คือการเฉลยว่าซุสที่ได้โดนการโจมตีของทอในตอนกลางๆเรื่องแท้ที่จริงแล้วเขายังไม่ตาย ส่วนคนที่ซุสกำลังคุยอยู่ด้วยเกี่ยวกับการล้างแค้นทอเลยก็คือเฮอร์คิวลิสหนึ่งในบุตรชายของเทพเจ้าซุสตามตำนานกรีก โดยบทบาทของเขาในจักรวาล comic ของทางฝั่งมาเวล หากว่าทอคือตัวอวยของทางฝั่งเทพเจ้านอร์ส เฮอร์คิวลิสก็จะเป็นตัวแทนตัวอวยของเทพทางฝั่งกรีก ซึ่งเขาเองก็มีบทบาทสำคัญมากมายในจักรวาล comic และเป็นหนึ่งในเทพที่อยู่ในฐานะของฮีโร่บนโลก ส่วน End Credit ตัวต่อมาถือว่าดีมากเลยนะที่มี เพราะว่าหากไม่มี End Credit ตัวนี้ผมอาจจะไม่ชอบตอนจบของภาคนี้ก็เป็นได้ เพราะการที่เจนฟอสเตอร์ตายผมก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกัน เนื่องจากที่ว่าตัวละครของเธอมันสามารถนำไปต่อยอดได้มากกว่านี้ เธอเป็นตัวละครที่มีศักยภาพมากพอจะมาเป็นตัวแทนของทอในรุ่นต่อไปหากว่าโอดินสันวางมือได้เลย น่าเสียดายไม่รู้ทำไมจู่ๆมาเวลของเราถึงเลือกที่จะตัดบทด้วยการที่ให้เธอตายไป เพราะอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันถึงเวลาแล้วมั้งที่ทอจะต้องมีผู้สืบทอดเนื่องจากที่ว่าในตอนนี้ เรื่องราวของโอดินสันมันก็ใกล้ที่จะมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็ทางตันแล้ว เพราะจากที่เราได้เห็นในภาคนี้ ว่ามันแทบจะไม่เหลือประเด็นอะไรที่น่าสนใจให้เล่าแล้ว แต่การมีอยู่ของ End Credit ตัวที่ 2 ที่ทำให้เราได้เห็นว่าหลังจากที่เจนฟอสเตอร์ได้ตายไป ดวงวิญญาณของเธอก็ได้กลับมาสถิตอยู่ณดินแดนแห่งเทพอย่างวาฮาร่า และหากถามว่าวาฮาร่าคืออะไรโดยย่อเลยนะ วาฮาร่าก็เปรียบเสมือนกับดินแดนสวรรค์ของตำนานนอร์สที่เมื่อเหล่านักรบในตำนานนอร์สได้เสียชีวิตลงจากการต่อสู้หรือทำสงครามดวงวิญญาณของพวกเขาก็จะมาสถิตณที่แห่งนี้ การที่เราได้เห็นว่าวาฮาร่ามีอยู่จริง เจนฟอสเตอร์ได้กลับมาเกิดใหม่ณดินแดนแห่งเทพ และการปรากฏตัวของเฮมดัลมันก็ทำให้เรามีความหวังเล็กๆว่าในอนาคตเหล่าบรรดาตัวละครที่ได้ตายไปจากการต่อสู้ในภาคก่อนๆ อย่างพวกทรีวาริเออร์ โอดิน หรือแม้แต่โลกิใน original timeline ที่ได้เสียชีวิตลงจากฝีมือของธานอส พวกเขาก็อาจจะสามารถกลับมามีบทบาทได้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตหากว่ามาเวลต้องการส่วนจะกลับมาในรูปแบบใดในจุดนี้ก็เอาไว้รอติดตามกันละกัน เดาใจมาเวลไม่ค่อยได้ช่วงนี้เดายากเหลือเกิน แต่หนึ่งในความคิดที่เข้ามาในหัวผมหลังจากที่เห็นว่าเธอไปอยู่วาฮาร่าเลยก็คือ รอบนี้เธออาจจะกลับมาในฐานะของวอลคิรี่ก็ได้นะ เพราะว่าใน comic เธอเองก็เคยเป็นแถมเคมีของเธอก็เข้ากับคิงวอลคิรี่ด้วย สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลย หากว่าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะ อย่างที่ได้บอกไปว่าเนื้อหาในคลิปนี้มันล้วนแล้วแต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ดังนั้นแล้วหากว่าพูดอะไรไม่ถูกใจใครไปก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย คือก็รู้แหละว่ามาพูดเอาตอนนี้มันก็น่าจะไม่ทันแล้ว เพราะคนที่ดูมาจนถึงจุดนี้ก็น่าจะดูหนังกันมาแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือว่า หนังจะดีจะแย่ เราต้องลองไปดูด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่ารสนิยมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่ผมไม่สามารถตัดสินใจแทนทุกคนได้ นอกเสียจากที่ว่าทุกคนจะไปลองดูด้วยตาของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมมาเมาส์กันนะครับ เพราะว่านี่ก็รออ่านอยากฟังความเห็นของทุกคนเหมือนกัน นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.